สวัสดีครับพบกับช่อง MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวพวงกุญแจ RockBuster ของ RockMan นะครับนี่นะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ MegaMan นะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 อันด้วยกันนะครับ พวงกุญแจชุดนี้นะครับจะเป็นไฟฉายได้ด้วยนะฮะทำออกมาตั้งแต่ฉลองครบรอบ 25 ปีของ RockMan นะครับปัจจุบันครบรอบ 30 ปีไปแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 2018 ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับของบริษัทโคโลโคโลตรงนี้นะครับทำออกมาทั้งหมด 7 สีด้วยกันนะครับซึ่งผมขาดอยู่สีเดียวก็คือสีฟ้าของ RockMan นะฮะอันนี้นะครับแล้วก็แต่ละสีเนี่ยมันจะมี RockMan ในแต่ละโหมดนะครับแล้วก็ทำท่าทางไม่เหมือนกันนะครับอย่างสีฟ้าอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปกระโดดยิงนี่นะครับ ถัดมานะครับ สีส้มนะครับจะเป็นของ Spark Man นะครับส่วนสีเขียวก็จะเป็น Snake Man นะฮะต่อมาสีแดงนะครับไม่ใช่ของ Boost นะครับสีแดงจะเป็นของ Fire Man นะฮะต่อมานะครับสีเทานะฮะจะเป็นของ Guest Man นะครับส่วนสีม่วงนะครับ Yamato Man นะครับแล้วก็สีชมพูนะครับ Quid Man นะฮะโอเคนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะบอกวิธีใช้นะครับแล้วก็ถ่านอะไรพวกนี้นะครับส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็เขียนไว้ว่าฉลองครบรอบ 25 ปีของ RockMan นะครับก็เนี่ยตั้งแต่ปี 2014 นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็เหมือนบอกคำเตือนไว้นะครับไม่ให้เด็กเล่นนะครับเหมาะสำหรับเด็ก 6 ปีขึ้นไปนะครับอย่าเอาเข้าปากอะไรแบบนี้นะครับถัดมาเรามาดูรายละเอียดพวงกุญแจ RockBuster กันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆแท็บพลังนะครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์กดเปิดไฟฉายนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีน็อต3ตัวนะครับเวลาเราถอดเปลี่ยนถ่านก็คือขันน็อตออกมานะครับแล้วก็ตรงเลนของมันตรงนี้เนี่ยนะครับเลนของมันตรงนี้เราสามารถปรับ ความคมชัดของแสงไฟได้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับข้างบน เวลาเปลี่ยนถ่านนะครับก็อาจจะลำบากเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องขันน็อตทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับตรงนี้ตรงนี้และก็ตรงนี้นะครับต้องขันออกมานะฮะ ในคู่มือนะครับเขาบอกว่าให้ขันน็อตตัวนี้ออกอย่างเดียวก็สามารถถอดเปลี่ยนถ่านได้แล้วนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยากครับแล้วต้องงัดออกมาด้วยนะฮะผมก็เลยถอดมัน3ตัวไปเลยนะฮะแล้วก็ถอดออกมานี่ครับด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด3ก้อนนะครับส่วนถ่านอันนี้จะเป็น LR41 นี่ครับ3ก้อน ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับเวลายิงไฟฉายจะได้เห็นชัดขึ้นนะอันแรกนะครับก็จะเป็นสีเทาอันนี้นะครับยิงไป RockBuster นี่ ตัว RockMan ก็กำลังวิ่งยิงนะครับแล้วก็ตัวสีของมันก็ออกเป็นเทาอ่อนๆนะครับ ถัดมานะครับสีม่วงนะครับเปิดยิง นี่ครับตัว RockMan ก็จะเป็นออกสีม่วงๆนะครับแล้วก็กำลังกระโดดยิง RockBuster นี่นะฮะ อันถัดมานะฮะอันนี้สีแดงนะครับยิงออกไป ก็เป็น RockMan กำลังวิ่งยิงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว RockMan เนี่ยออกสี น้ำตาลหรือเปล่านะครับออกสีน้ำตาลแล้วก็สีเหลืองนะครับอันนี้นะครับแล้วก็อันถัดมาสีชมพูนี่นะครับ ยิงออกไป อันนี้ก็เป็น RockMan กำลังกระโดดยิงนะครับแล้วก็ตัวหุ่นของ RockMan ก็จะเป็นสีชมพูนะครับยิงคู่ดูนี่ครับ อันถัดมานะครับอันนี้เป็นสีส้มนะ ยิงดูครับเป็น RockMan กำลังวิ่งยิงนะครับแล้วก็ตัว RockMan เองก็จะออกเป็นสีส้มนะฮะ และอันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นสีเขียวนี่นะครับ ยิงไป อันนี้ก็เป็นท่าวิ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกอันนี้จะชูมือออกไปสองข้างเลยนะครับเป็นสีเขียวนะฮะ RockMan นี่ไม่เหมือนกันนะครับ เปิดครบหมดแล้วนะครับ6สี6อันนะครับตัวผมเองก็ขาดเพียงแค่สีเดียวนะครับก็คือสีฟ้าของ RockMan นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะหายากมากนะครับส่วนตัวเนี่ยก็ฟลุกได้มาครับอันนี้นะฮะ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพูดคุยแนะนำติชมกันที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย